น้ำได้จริง ว้าวน้ำได้ แม่เมื่อกี้หนูมุดน้ำได้แม่ แม่เมื่อกี้หนูมุดน้ำได้
มามาเฮ้ยลาขึ้นก่อนเขาเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาก่อนเขาเลย โอ้ ก็อยู่ไหนกัน อุ้ย เอ้ยใครลงไปทางไหนนะ ในดวง ดวง นานชอบเล่นน้ำลงไปก่อนเขาเลยน้องดวง มาเล่นฝั่งนี้ลูกมาอุ้ยลอยน้ำขึ้นมาค่ะแม่แม่อุ้ยอุ้ยลอยน้ำเก่งแล้วลอยน้ำเก่งแล้ว ลอยน้ำหาแม่
แม่แม่แม่
แม่ทางนี้ดีกว่าไหม นี่จะไปทำไมลูก ดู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  มาแล้วมาแล้ว น้องดวงหนูลอยน้ำไปหาพี่ มามาฝั่งนี้กันแล้วไป มาแล้ว
แม่แม่ โอ้ยแม่แม่เมื่อกี้บอก นี่แม่เมื่อกี้บอก
มามามา มา มาเนี่ยเนี่ย
นี่คือสาเหตุที่คนมาหาหอย
เอามาลง เอา เอา มาลง เอา
เป็นยังไง มาเล่นน้ำมาเป็นยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว่ายน้ำสนุกไหม อืม ว้าย ว่ายน้ำสนุกไหมน้องดวง
แม่รู้ว่าน้ำที่หนูว่า
เหรอ เออ ลองหาใคร ลองหาแม่แก้วแม่แสน ไหนน้องดูอยู่ไหนเอ่ย นี่ กิจกรรมของห้าสาวนะคะเนี่ยค่ะ
แม่ดูนี่แม่แม่ พ่อดูว่ายน้ำพ่อพ่อ โอ้ยากเลยพ่อต้องออกกำลังกาย ยิ่งใหญ่อยู่พ่อ พ่อยากอยู่พ่อพ่อยาก พ่อพ่อไปกินเสือพ่อ พ่อ พ่อ ว่าเรา
ดูน้องดวงค่ะแม่แม่ เล่นกับแม่แสน เล่นน้ำอยู่ใกล้ๆแม่แสนนะคะ นู่นเล่นอยู่ตรงนี้ แม่แก้วก็เล่นอยู่ตรงนี้ใกล้ๆนะ
ว่า ว่าดู ไปไปไหน
ดูพี่รุ่งตาเหลือก ใครเอ่ยนั่น พี่รุ่ง ดูดูว่ายน้ำมาหาแม่แก้ว
พ่อหนูมุดน้ำได้พ่อ พ่อหนูมุดน้ำได้พ่อ พ่อ พ่อ มุดน้ำได้ลองดูด้วย ลองดูพ่อ มุดน้ำได้จริง มุดน้ำได้จริงพ่อ
ดูพี่รุ่งมุดน้ำ
พ่อ
แก้วแก้วมา มา
โอ้โห
พ่อพ่อ พ่อไปด้วยหนูมุดน้ำได้พ่อ
ดูลา ลายนี่อยู่คนเดียวโอ้
พ่อ พ่อ พ่อ
โอ้
พ่อ พ่อ ดูหนูก็ดูไม่ได้ เนี่ยเล่นน้ำทุกวัน แม่ไม่ทับเยอะเลย ว้าว
น้ำไม่ยอมขึ้นกันเลย
พ่อ ดูหนูบนน้ำด้วย แม่ดูหนูบนน้ำ
อืม
ลองดูด้วย น้ำได้จริง ว้าวหนูมุดน้ำได้ แม่เมื่อกี้หนูมุดน้ำได้ไหมเนี่ย แม่เมื่อกี้หนูมุดน้ำได้
เอาอีกมุดตรงไหน
มุดตรงนั้น
มามาเฮ้ยลาขึ้นก่อนเขาเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาก่อนเขาเลย โอ้ ก็อยู่ไหนกัน
มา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  มา มา มาเนี่ยเนี่ยเนี่ย ถอยมา มา เออ มา เร็วมา มา มาเร็ว ถอยมา ถอยมา มามา มา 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 เนี่ยมามา เร็วมา เนี่ยเนี่ยเนี่ย มา มา มาเร็วมา มา มา
อ่าฮะ เร็วมาเร็ว มาเร็วน้องดวงพี่ดวงเร็ว เฮ้ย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 น้องดวงมาแล้ว
มา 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 เนี่ย มา มา
แล้ว
เอา เอาถอย ถอย เอา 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 มาลง เดี๋ยวนะลง เดี๋ยวนะลง
น้องดวงอยู่ใต้ท้องแม่แสน
เนี่ย
แม่แสนอยากไป
ถอยมาลง มาลง
ปล่อยไม่ได้
มาลง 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 มาลง
อุ้ย
มาลง เดี๋ยวนะลง ลง มาลงเดี๋ยวนะลง มาลง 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 มาลง
ดินเต็มแม่แสนอาบก่อนไอ้แม่แก้วอาบก่อนนะคะดินยังเต็มอยู่
มาลง มาลง มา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 แดงมา
อ่ะแม่แสนหาทางไปเล่นน้ำอีกแล้ว
มามา
มาไม่เอ่ย
เอา เอา ไป ไป เออตามมา